ตรงเนี้ย
หล่อนพิการหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าน้ำท่วมฉันตายคนแรก
พี่ใหม่ยืนอ่าพี่ใหม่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 อยู่กลางเลยอยู่กลางเลย
เคยรู้ไหม
จริงอ่ะคือไม่ได้เป็นนางแบบแล้วให้เรามาขนาดนี้นะ
ให้พี่ใหม่อยู่อยู่อยู่กลาง ก็นี่ไง
มาแล้วมาตายกลางภาคใต้จริงนะเนี่ย
คุณเป้สเลอเป้สเลออ่าปรบมือหน่อยเป้สเลอ วันนี้เป้ก็มา
อ่ะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก๊อฟพี่ พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
น้องไม้ก๊อฟ พี่ไม้ก๊อฟไม้ก็มาขอเสียงปรบมือหน่อย
ก๊อฟไม้
ข้างนอกนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทอย่ามายืนดูข้างนอกนะฮะซื้อแล้วก็เข้ามาเลยได้เลยสนุกสนานนะจ๊ะ
ใช่
จะบอกว่าเห็นไหมครับว่าเราใส่เสื้ออะไรกันอยู่นะฮะ
เออ
คนที่ยังไม่ซื้อเสื้อนี่เชยมากเลยนะครับผมอยากจะให้ลองควักกระเป๋าซื้อเข้ามานะครับเพื่อเพื่อนๆชาวภาคใต้นะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะเอาสาวสาวเราเราเราชะนีพิการหน่อยหล่อนกินยีราฟเข้าไปเหรอหล่อนพูดความจริงออกมาเลย
นี่ทางนี้ก่อนนะ
เออ
อ่าอันนี้แฟนเก่าแฟนเก่า <laughs> ผมเนี่ยเป็นชื่นชอบคุณบีมานานมากแล้วนะเป็นแฟนคลับนะตอนนี้บียืนข้างๆตื่นเต้นมากเลยคุณบีนะฮะทางใต้ลำบากอยู่พูดให้กำลังใจหน่อย
เออ
ก็สู้ๆแล้วกันค่ะ พวกเราก็เอาใจช่วยแล้วก็เชียร์เต็มที่ค่ะ
เออ เอาใจช่วยแล้วก็มี action ด้วยการหยอดกล่องด้วย
นานๆก็พูด
ละครล่าสุดของเธอนี่เล่นอะไรนะกับคุณคุณ
องค์บากไงนางเล่นองค์บาก ก็เห็นนางทำท่าแบบนี้ก็นึกว่านางเล่นบูไง
ไม่ใช่ผมดูอยู่ที่สลับเป็นกับเป็นสาวใช้
แม่คะ
เมียไม่ใช่เมีย
เมียไม่ใช่เมียค่ะ
เมียไม่ใช่เมียเห็นไหมดูแล้วพวกผัวผัวดูแล้วใจสั่นละ
นะเออ
ทำไมล่ะคะทำไมใจสั่น
อ๋อมันก็เมียไม่ใช่เมียเมียไม่ใช่เมียนี่ไงเออ
บางคนสลับไงบางวันเป็นผัวบางวันเป็นเมียไง ใช่ไหมล่ะเออ
อ่ะต่อมาสุดยอดนางแบบอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คุณโยยศวดีอ่าพูดพูดพูดอะไรสักนิดหนึ่งให้กำลังใจหน่อยนะฮะ
เออ
ก็วันนี้นะคะพวกเราก็มาช่วยกันเต็มที่นะคะก็หวังว่าหวังว่าคงช่วยได้บ้างแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเราคนไทยต้องช่วยกัน Sing for South
พี่ใหม่พูดยังอ่ะ พูดใหม่พูด อีกนิดหนึ่งพี่พี่ใหม่อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานงานนี้นะคะถึงจะไม่ใช่นางแบบแต่ช่วงนี้เราก็จัดว่าแบบว่าเรารักชาวใต้แล้วก็รักประเทศไทยนะคะ
เออนางเป็นแบบว่าเรารักชาวใต้
ในในฐานะพี่ใหม่ก็เป็นชาวใต้คนหนึ่งด้วยอ่ะพี่พี่ยังแหล่งใต้ได้ไหมแหล่งใต้ได้ไหมมีใต้ไหมมีคนใต้ไหมโอ้ยกมือมาเลยนี่นะ
ใช่
เป็นคนตายก็ต้องแรงตายนี่
อ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยังไงก็ตาม ก็ ก็ส่งกำลังใจไปทุกๆภาคทุกๆจังหวัดชาวใต้ให้ได้แรงใจจากพวกเราทุกคน
โอเคมาก
ถ้าพูดยาวกว่านี้แปลกแบบนะจะออกอีสาน
อ่าส่วนสองคนนั้นให้ให้ตุ๋ยเดินมาสัมภาษณ์เอง
นี่ พวกหล่อนกินยีราฟหรือเปล่า เอาไม่ใช่ให้ให้ให้แบบว่าน้องๆช่วยกันแบบว่าส่งกำลังใจให้ชาวใต้เออนุชก่อนก็ได้
น้องสิอ่ะน้องสิก่อน อ่ะนุชก็ได้
ส่งกำลังใจนะคะ เพราะว่า สงสารมากเลยสู้ๆนะคะ
น้องน้องนุช you can you speak Thai?
I can speak Thai.
I could say something to the South Side people.
อะไรดี
And anything that they could keep their heart.
I can ค่ะส่งกำลังใจกับพวกเรานะคะ ดีใจมากเลยที่ค่ะ ไป
นะนะฮะตบมือน้องนุชนะอ่าส่วนคนนี้น้องสีนะฮะหลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลายท่านที่ยังเอ๊ะเคยเห็นที่ไหนตอนนี้เธอเป็นนางแบบที่โกอินเตอร์ไปเดินที่แคทวอล์กที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วด้วยนะน้องสีน้อยคนใช่ไหมกว่าจะแบบค่อยๆขึ้นไปอย่างงี้นะฮะน้องสีให้กำลังใจหน่อยครับ
ก็ช่วยกันซื้อเสื้อยืดละกัน
เออ
ไม่รู้จะช่วยยังไงก็คนละนิดๆหน่อยๆเนาะรวมๆกันเป็นเงินก้อนใหญ่ได้
เย
สามร้อยห้าสิ้บบาทเองค่ะ
ใช่แล้วอ่าดูเลยแฟนเธอแฟนเธอตุ๋ยงอนอะไรกันอยู่อะ
พ่อ พ่อพูดหน่อยแม่พูดมาเยอะแม่เหนื่อยเฮ้ยให้หน่อยเหอะเอาบุญเถอะนะ
น้องไม้น้องไม้น้องไม้ก๊อกไม้อ่ะ
ใช่น้องไม้ให้แง่คิดมุมมองที่ดีมากๆ
ก็ตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ก็มีเหล่าผู้คนที่กำลังลำบากนะครับ ไม่ใช่แค่ภาคใต้เท่านั้นนะครับ แต่ก็ทั้งญี่ปุ่นนะฮะแล้วตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังลำบากนะครับผม ซึ่งตอนนี้พวกเราอาจจะกำลังนั่งยืนเดินช้อปปิ้งสบายกันอยู่ เราจะไม่เข้าใจความรู้สึกเขาได้อย่างแท้จริงนะครับผม เราอาจจะเข้าใจได้ด้วยแค่ตัวหนังสือหรือภาพที่เราเห็นนะฮะบนทีวีว่าน้ำท่วมโอเค แต่เราเคยเจอไหมครับ น้ำท่วมที่ท่วมมาถึงอก แล้วก็ต้องเดินอยู่ในน้ำตลอดเวลาแทนที่จะเดินถนนกลับเดินน้ำข้าวไม่มีกิน น้ำไม่มีกิน ไฟฟ้าไม่มีใช้เอ่อเราเอาใจเขามาใส่ใจเราดูว่ามันมันมันทรมานไหมมันมันเสียใจแล้วมันเศร้าไหมเอ่อหลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับ แต่อีกไม่นานนะครับ อย่างที่ไมค์บอกนะฮะมันอาจจะท่วมมาถึงกรุงเทพ บี ที เอส ที่มีอยู่อาจจะไม่มี shopping mall ที่มีอยู่อาจจะไม่มี หลายๆที่อาจจะไม่มีให้เราเดิน ที่ที่เราเคยมีอาจจะไม่มีอีกแล้ว เหมือนบ้านที่เราคนพวกนี้เคยมีแต่เขาไม่มีอีกแล้ว แล้วสิ่งที่เราควรทำวันนี้คืออะไร เดินผ่านไปเฉยๆหรอ
โอ้โห
หรือว่าจะหยุดตรงนี้
ไม่บอกแล้วนะฮะข้างนอกอย่าเดินผ่านเฉยๆสามร้อยห้าสิบบาทซื้อเสื้อยืดมานั่งดูเขาเราข้างในนี้นะฮะอ่า
ครับหยุดตรงนี้นะครับสักนิดนึงนะครับซื้อเสื้อตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแทนที่จะไปซื้อเสื้อเป็นหมื่นนะฮะหรือเป็นพันนะครับผม เข้ามาข้างในนี้สักนิดนึงนะครับมาดูคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ก็อยากจะให้มาช่วยเป็นกำลังใจให้ชาวใต้กันนิดนึงครับ
ขอเสียงปรบมือกับไมค์ด้วยนะครับแล้วก็เซเลบริตี้นางแบบทั้งหลาย
ไปที่กองเหรอ
คุณเป้เสลอกำลังไปนั่งบนกองแล้ว
มาเลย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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเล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 ยซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์ จะบอกว่าผมผมกับวงเสลอเพิ่งไปเพิ่งไปทัวร์ภาคใต้มาครับ
เหรอ
ขอโทษที่เป็นสาเหตุที่ภาคใต้น้ำท่วมนะครับ
เพราะอะไรครับ
พอขึ้นมาปุ๊บท่วมเลย
โอ้โห
ขอโทษด้วยครับแต่ว่าคือพวกเราก็อยากจะกลับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ใต้อีกครั้งนะครับก็อยากจะให้ชาวใต้
นะฮะ
ดีขึ้นในเร็ววันนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับอย่างที่ไม้บอกนะครับว่าคนที่เดินผ่านก็ลองบริจาคกันสักนิดนึงครับผมลองซื้อเสื้อกันดูเสื้อมันก็สวยใส่ได้ด้วยครับ
เออ โอเคเลยนะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเป้จะไปช่วยขายเสื้อแล้วก็พาให้คนเข้ามาข้างในด้านหน้าอีกนะ
เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงข้างหน้าแล้วนะครับพร้อมกับนางแบบแล้วก็ไม้แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่จะออกไปอยู่ข้างหน้า
ทำไม ทำไมไปทางด้านนี้แล้วมองข้ามตุยไปอะ
โอ้โอ้ย โอ้ยังชนพี่ตุ๋ยอยู่
อ่ะเดี๋ยวเป้ไปช่วยขายเสื้อด้วยนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือกับเป้สเล
ขอบคุณครับ
ชาวใต้ของเราเพราะว่าตอนนี้พี่น้องชาวใต้ของเรากำลังประสบอุทกภัยกันอย่างรุนแรงมากๆนะครับใครก็แล้วแต่นะครับผมมาในวันนี้ผมเชื่อได้ได้เลยนะครับผมว่าในวันนี้ทุกคนเนี่ย
ย
ใจบุญกันทุกคน แล้วก็ร่วมกันทำบุญกันทุกๆคนนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับสามารถที่จะให้กับพี่น้องชาวใต้ของเรานะครับกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมแล้วก็
พี่น้องชาวใต้ มีเพลงนะครับเพลงนี้ผมเขียน ให้กำลังใจ เพื่อนเพื่อนผมเองนะครับแต่ว่าวันนี้มาร้องให้ มีวันที่เธอได้ท้อใจ วุ่นวายสับสนเรียบร้อยมา มีตัวส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า พรุ่งนี้ เริ่มใหม่อีกครั้งก็มั่นใจ ที่อย่างไรจะยังมีฉันอยู่ ไม่ไหว วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้
ทำบุญทำบุญแต่ต้องต้องโทรไปถามคนที่บ้านก่อนว่าเขาให้ทำหรือเปล่า
ถ้าอยู่แล้วทำบุญนะครับ
อย่า อย่าให้ต้องทำแล้วเดือดร้อน
ถ้าโย
มีใครรับบริจาคไหมคะ
ต้องบอกนะครับว่า เฮ้ยโย what's up what's up man สวัสดีครับผม เจเจตรินของเรา
ตอนนี้นะอยากจะบอกว่านักร้องที่กำลังขึ้นมาต่อไปนี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา ห้าร้อยไม่ต้องทอนก็ได้
ครับผม
นะฮะ
อ้าวมีปากกาไว้จดเช็คด้วยใครจะมาขอเช็คมา
ลอง เงินของท่านสักนิดหนึ่งช่วยชาวใต้
บาทแล้วแต่นะครับผม
ใช่เดี๋ยวจะมีนูโว